อ๋อโอเคอ่ะเด็กๆทักทาย
ได้ครับ เออ
ทักทายแล้วนะ
ได้ สวัสดีครับ ผมอเล็กไดซ์ครับ
พีมธนัชครับ
ค่ะวันนี้เนาะเรามาร่วมงานแถลงข่าว
ได้
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คนมาเชียร์เราสองคนใช่ไหม
ก็ดีใจมากๆเลยครับ ก็ได้มาเห็นแบบว่า งานแฟชั่นโชว์ที่มีดีไซเนอร์ใหม่ๆมาด้วย ก็รู้สึกแบบว่าโอ้โหรู้สึกว้าวมากๆ แล้วก็ได้เห็นแบบว่า creativity ของแบบว่าคนรุ่นใหม่ก็รู้สึกดีใจครับผม ที่ได้มาร่วมงาน
ก็ งานก็น่าตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ทั้งโชว์ที่ต่าง
ที่เราได้มาแบบแฟชั่นโชว์กันบางส่วน เราสองคนแบบว่าเดี๋ยวจะได้มีแบบโชว์ในวันจริงหรือเปล่า
เออผมอยากให้แฟนๆเราติดตามดีกว่าครับผม ก็ใช่
แต่ว่ามีลุ้นไหมมีลุ้นไหม
ก็มีลุ้นอยู่
จริงๆแล้วเราแบบว่าเรามางานเคยมางานนี้กันแล้วไหมคะเมื่อปีก่อนๆเพราะว่าเขากลับมา
ผมผมเคยมาครับผมแต่ว่า
ครั้งแรก
ทีมครั้งแรกครับ
ตอนนี้เรามาร่วมงานเข้ามาแบบเดินแบบ
ของปีที่แล้วผมมาเดินเดินแบบครับผมของ Korean Number Seven ครับใช่ก็เป็น X เจ็ดแปดเก้าครับก็เลยได้มาร่วมเดินด้วย
แต่ว่าปีนี้ก็ให้แฟนๆลุ้นอีกทีนึงว่าจะได้เห็นเราหรือเปล่าว่าเดินแบบ
ใช่ ใช่ครับผมรอลุ้น ก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าแบบว่าจะมีใครมาบ้างนะครับก็ เชื่อว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ถ้าเกิดว่าแฟนชวนนี่คือเรา
พร้อมครับ พร้อมมีพร้อมเปล่า
พร้อมครับ
ทีมนี่คือของผู้ชายก็ร่วมงานไปแล้วถูกไหมเราเคยมาเชียร์ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ skill การเดินแบบ
ก็ก็ดูดีครับ
ในแบบ อ่ะถ้าสมมติว่าคือแบบว่าเอ้ยแฟนชวนเราอะไรเงี้ยพี่ภูมิต้องมาแบบ train อะไรเราบ้างไหม
ก็ ก็ขอมาที่หนึ่ง
แล้วเราแล้วเราแบบว่าชอบแบบแฟชั่นสไตล์ไหนคะ
สไตล์ไหนก็พวกเสื้อผ้าพวก oversize
ก็คล้ายๆพีมนะครับ oversize แต่ว่าผมรู้สึกเปิดกว้างกับแฟชั่นมากๆรู้สึกแบบว่าอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยครับ
เพราะว่ายิ่งแบบปีนี้เนาะแบบแฟชั่นก็หลากหลายมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราฝากให้แฟนๆหรือว่ารอติดตามแล้วก็เตรียมตัวมางาน
ได้ครับผมก็ฝากแฟนๆติดตามสยามพารากอน BIFW สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับมีวันที่สองถึงวันที่หกตุลาครับผม ก็รอลุ้นกันว่าจะมีใครมาบ้างครับ ใช่
เดี๋ยวคุณเสริมไหม ค่ะอัปเดตกันหน่อยของอเล็กซ์เป็นไงบ้างคะ
ช่วงนี้ก็ ผมเปิดมหาลัยมาก็มียุ่งยุ่งกับงานมหาลัยนิดหน่อยแต่ว่า ยังไหวอยู่ครับแล้วก็เรื่องการซ้อมเต้นหรือว่าเพลงอะไรเงี้ยก็ดีครับดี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 
ของไดซ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะซิงเกิลล่าสุด
ใช่ ถึงก็ล่าสุดแคปยูถือว่ากระแสดีมากๆครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณไพรซ์ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณไพรซ์ที่เป็นกำลังใจพวกเราทุกคนเลยครับใช่
อันนี้คือเราก็ลอง stage แบบหลาย stage เลย
ใช่ใช่ใช่
ซ้อมกันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ซ้อมกันอย่างหนักหน่วงครับผมก็ คืออเล็กเลิกเรียนมาปุ๊บมาถึงที่ซ้อมปุ๊บเนี่ย เวลาเลิกเรียนอ่ะจะมามารอที่ซ้อมก่อนแบบนอนพักผ่อนก่อนแล้วก็ตื่นมาซ้อมหกโมงพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเดือดนะ
ก็เรียกว่าซ้อมกันซ้อมบนแข่งตลอด
ใช่ครับ
อย่างของเอ่อทีมเนาะก็คือมีแข่งที่ไทยกับใช่ไหมคะ ก็อยู่รุ่นเดียวกันหรือเปล่าคะ
เอ่อเล่นทีมชาติเดียวกันแต่ว่าคนละอายุ
อ่าของคุณทีมที่ได้ได้รางวัลมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ ที่ที่ได้รางวัลก็คือทีมเดียวกันนะ
น้องของผมเป็นชุด
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
แปดเอ่อแข่งมาปีนี้ที่เซาท์แอฟริกาก็ได้ที่สาม
อ่า เป็นยังไงบ้างเห็นว่าแบบมีแฟนๆแบบว่าไปแบบเชียร์แบบขอบสนาม
เพราะอันนั้นเป็นอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งครับที่ครับแข่งมาที่ครับ
ยังไงสนามแตกต่างกันยังไงบ้างคะระหว่างแบบเราเริ่มมีงานในวงการแล้วก็ไปในสนาม
ก็พอพอเริ่มมีงานในวงการก็มีแฟนๆมาเชียร์เยอะมากครับก็มีกำลังใจเล่นขึ้น ก็ดีใจ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าแฟนๆแบบว่าเชียร์ในสนามไปก็มาเชียร์ใน ในงานตรงนี้ได้อีก อ่าล่าสุดนี่คือพี่ชายปล่อยเพลงมาแล้วได้ฟังหรือยัง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เท่มากครับเพราะเพลงก็มีได้ยินที่ตอนเราอยู่บ้านก็
เขาชวนเต้นไหมชวนเต้นไหม
เดี๋ยวลองให้ครูสอนเต้นลองให้ครูสอน
เออสอนมาหรือว่าจะเต้นใจก่อนนะ
อยากดูเลยเหรอครับโอ้
เออได้ไหมได้ไหม
ได้ผมว่าถ้าเต้นง่ายพี่ไม่ได้เต้นได้แล้ว
ชวนน้องไปบ้างไหมแบบไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ challenge อย่างนี้
ยังไม่ชวนครับแต่ว่าหลังจากนี้น่าจะชวนอยู่
ถ้าชวนเราไปไหม challenge กับ
เนี่ย
ไดซ์หน่อย ไดซ์ชวนก่อนนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวให้แฟนติดตามเนี่ยค่ะว่าของไดซ์เดี๋ยวเราจะเจอไดซ์ stage อะไรยังไงบ้างแล้วก็ตัวของเองด้วย
เราจะเจอไดผมจำไม่ได้อะ เราจะเจอไดที่ stage อะไรบ้าง
เราน้องมีงานตาม ตามงาน
วันจันทร์
ตามตามโซเชียลมีเดีย
อ่าโอเคครับ
เออเออ
ก็ฝากติดตามผลงานของ DICE ด้วยนะครับที่โซเชียลมีเดีย DICE SONRAY ก็ เอาใหม่นะฮะฝากติดตามผลงานของ DICE ด้วยครับที่ DICE SONRAY แล้วก็ DICE SONRAY ครับผมแล้วก็ตารางงานของเราเนี่ยจะลงที่ SONRAY ครับผม
ชวนชวนดู
ได้ครับแล้วก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับ Trap You เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราเลยครับซิงเกิลที่สามดูได้ที่ YouTube Tada Labels ครับ
ไม่เป็นไรเราติดตามไม่รู้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเร็วๆนี้หรือเปล่า
ก็รอติดตามครับ
เราติดตาม
ฝากไอจีอะไรอย่างนี้หน่อยละกัน
ไอ จี ไอจีก็ทีมธนัทนะครับเหมือนทีมวัสดุแค่เปลี่ยนชื่อครับ
<laughs>
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ